ท่านสาธุชนุุธบริษัททั้งหลายและบรรดาเพื่อนพิสุสะมณรนนทั้งหลายวันนี้คงยังเป็นวันที่เจ็ดตุลาคม2526เป็นวันบันทึกเสียงแต่ว่าผมอัศเศษหน้าที่แล้วมารู้สึกยแย่มากเสียงแย่เพราะว่าร่างกายเพียหนักก็ไม่เป็นไร สำหรับหน้าน,นี้ก็มาพูดทบทพูนกันทั้งข่านเปลือกเปลือกความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาัมพุทธเจ้าทรงตรัสแต่ว่าบรรดาแทานพุทธบริษัทก็ดีบรรดาเพื่อนบิสุสมนเณรก็ดีก็จงอย่าทิ้งสะเก็ดพยายามละเลาะ,ะสะเก็ดของเราดีเกาะสะเก็ดให้ได้ เลสเก็ตความชั่วทิ้งไปเกาะสเก็ตข้างความดีแล้วก็ถ้าในสเกตของเรายังไม่ดีเพียงใดก็จงยานนึกว่าเปลือกของเราจะมีเข้าใจตามนี้นะอย่ากระโจนข้ามคิดว่าโดยเข้ามาแล้วเราจะปฏิบัติในด้านปรมัตถบารมีและปริมัตปรมัตปฏิบัตได้ทันทีต้องค่อยๆทำลายความชั่วขั้นต้นเสียก่อน คือกำลังใจที่เลวในได้ของเขเสเก็อย่า้มีปฏิบัตินั้นเป็นปฏิบัติที่ดีเป็นความดีอันดับแรกของในพระพุทธศาสนาแต่ว่าเป็นความดีที่หมินเหมยมากยังไม่เข้าถึงความดีที่จริงจังตอนนี้มาเข้าถึงเปลือกเข้าถึงความดีที่จริงจังถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัท และเบนดาเพื่อนพิสุสมณเนทั้งหลายทรงทั้งสะเก็ดก็ดีทรงทั้งเปลือกก็ดีได้เดินสองปริการท่านถือว่าเป็นผู้ทรงฌานผู้ทรงฌานนี้ก็ทรงกันแบบนี้ไม่ไม,ไม,ไม,ไม่ไม่จะสักจะว่าเป็นนั่งหลับตาปีไม่ช่อย่างนั้นเอสมเด็จพระทรงท่านทรงตัดว่าให้สังวรคือระมัดระวังในนิวรสในสังวรสี ก็ผมก็ขอย้ำว่าขอทุกท่านสำหรับสามเณรต้องสินสิบแล้วก็มีเสกิยวัตรอีกเจ็ดสิบห้าเป็นการรักษามัญญาติสำหรับพระต้องเป็นสิขาบทสองรย่ิเจ็ดร่วมด้วยพิสมาจารย์แล้วก็สำหรับญาติโยมพุทธโดยสัยขั้นต้นก็ต้องมีสินห้าบวกกรรมบบสิบ อือบวกกำหนดสิบก็หมายความเพิ่มสุราเข้ามาอีกตัวหนึ่งสําหรับที่คนที่มีจิตหยาบคนที่มีจิตหยาบจะคิดว่าสมเดม็จพระบรมโลก,กน,นาฏในกำหนดสิบไม่ได้ไม่ได้ห้ามสุราได้มีไรไปทำข้ามันจะเป็นโทษหนักแล้วก็สำหรับบรรดาญาโยมบริษัทที่มีกำลังใจสูงกว่านั้นท่านยาทรงสินแปดก็ดีเป็นเรื่องของท่าน แต่ก็ขอชมบ่ีดีว่าสินแปดเป็นสินพมจันทร์ดีมากรวมความว่าการระมัดระวังเรื่องศีลมีความสำคัญมากเป็นอันดับแรกเจนว่าหนึ่งสเก็ดสเก็ตเป็นกำลังใจให้โยกโครงมีการทนงตัวมีการอิจฉาสิยามีการอยากได้โลกโมโทสันอยากเป็นท่านรับใช้ของคน อยากให้คนนั่งขอรบอยากให้คนนี้นับถือจะ <c oughs> <c oughs> เห็นว่ามีคนดีกว่าอิฉาดิสยาเขาทนไม่ได้แล้วก็มีกำลังใจท่านนงอันนี้ใช้ไม่ได้ต้องตัดทิ้งไปให้หมดต้องนั่งไล่เบี้ยหมดนะครับว่าสเก็ตที่พระเจ้าว่าเกาะสเก็ตมีผลดีแค่สเก็ตมีอะไรบ้างระวัาดระวังใจให้ท่งตัวนี้หมามีมาเปลือก เลือกก็ได้กันหนึ่งศีลสองระงับนิวรณ์นสามทรงพรมีหารสี่ผมจะพูดย่อยๆที่ท่านอธิบายไว้ในพระไตรปิฎกอาิยาวเกินไปสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทรับฟังบางท่านอย่างที่เรียกว่าเข้าไปในป่าช้าบ้างป่าชัดบ้างปฏิทีว่างปลาบ้างปฏิลอมฟงังไว้ปฏาที่แจ้งบ้างจะไม่ไหวสำหรับเรา และก็บางท่านคิดว่าหลังจากบริโภคอาหารเช้าแล้วเราไม่เหยียบพระถ้าพระมีความจําเป็นหลังจากฉันพัตตาหารชานเช้าแล้วทำวัดสวดมนต์เสร็จแต่งานการที่จําเป็นไม่มีควรตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มัน่นทํากําลังใจสูงตามพระพุทธเจ้าทรงแนะนำอันนี้เป็นการสรงฌานสําหรับญาณโยมพุทธบริษัทสรงฌานทํำยังไง ก็รวมกว่าว่ามีกรรมวดสิทธและก็มีสินห้าครบ <c oughs> หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พุทธิฤตกรรมสี่ไม่ดื่มสุรามีไรนั่งได้ากายทั้งวันวาจาก็ไม่พูดเท็จไม่พูดวาจายาบไม่ยุยงแต่แขงเสร็จให้เกิดความแตกเ้ากันนล่สร้างความเข้าใจผิดและวาจาที่ไรประโยชน์ <c oughs> แล้วสำหรับด้านจิตใจจิตใจก็ไม่เพียงเล็งโลกคิดว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์โทษโลกนี้เปน,นิจังหาความเที่ยงไม่ได้โลกนี้เป็นทุกขังเปน,นิจังที่หาความเที่ยงไม่ได้ก็เพราะว่าโลกไม่มีอะไรทรงตัวมีเกิดขึ้นในเบือเ้องต้นเสื่อมเป็นทั้นกลางแล้วก็สลายตัวไปในที่สุดคนเกิดมาแล้วจากเด็กก็เป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นวัยกลางคนแก่แล้วก็ตาย ยังมีทุกข์ก็ไม่ครอบงำคือความหิวบ้างหนาวเกินไปบ้างร้อนเกินไปบ้างปวดอุจจาระปัสสาวะบ้างความป่วยไข้ไม่สมบายบ้างความปรารถนาไม่สมหวังบ้างความพัดพลาดจากของรักของชอบใจบ้างความตายบ้างอาการทั้งหลายเหล่านี้เป็นปัจจัยของความทุกข์ถ้าเราอยู่ในโลก แล้วก็คิดว่าถ้าเราจะกลับมาเกิดในโลกอีกต่อไปเมื่อไรก็ตามทีความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้มันก็ติดตามเรามาตลอดเวลาฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ,จ้าบอกจงหย่าเพ่งเล็งโลกเสียทั้งหมดในก็ะหมายความจงหยาจิตเข้าไปเกาะโลกเสียทั้งหมดเห็นว่ามันเลวเห็นว่าโลกเป็นปัจจัยของความทุกข ที่เราต้องมาเกิดในโลกนี้ก็เพราะเราเป็นคนมีกิเลสคือมีกิเลสตัณหาปาทานอโศลนก,กรรมสี่อย่างเป็นปัจจัยให้เรามาเกิดในโลกนี้เราจึงมีความทุกข์เลาจะต้องหาทางบรรกมจกกัดกิเลสตัณหาปาทานและอโศลนก,กรรมให้พินาศไปและต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงตรัสว่าเราจะต้องกําจัด ความโกรธความย่ำบาดให้สลายตัวไปจากใจอ <c oughs> ีนี่ก็หาทางยับยั้งก่อนก็แล้วกันในตอนต้นเราอาจจะกําจัดไม่ได้ยับยั้งไว้ก่อนการกําจัดว่ากันตอนท้ายถ้าว่ากันตอนนี้จะหนักใจมากเกินไปนะอันดับแรกนี่คิดว่าให้ตั้งใจคิดเข้าใจตามความเป็นจริงว่าโลกมันเป็นทุกข์ โลกมีการสลายตัวแต่เราเกิดในโลกแล้วก็มีสภาพอย่างนั้นไม่น่าจะมาอีกรายการในสองเราจะระงับใจเรื่องความโกรธความเยายบาดไม่พยายามสร้างศัตรูให้เกิดขึ้นและรายการี่สามสมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าทรงจัดน,นิวรณ์นะนี่ที่ว่ามนีปนิวรณ์ห้าทีนั้นเมทะคือความง่วง สำหรับความง่วงในบรรดาท่านพุทธบริษัทมาต้องสังเกตว่าเราง่วงแล้วเราเพลียบางทีก็เพลียมันก็มีอาการคล้ายง่วงอันนี้เวลาที่เราจะทําความดีนะพยายามรักษาทําเวลาที่มันไม่ง่วงมันเวลาไม่เดือดเกินไปไม่นอนเดือดเกินไปและไม่ตื่นเดือดเกินไปพักผ่อนให้สบ,สบาย เวลาจะพักผ่อนก็เราอา,า,ารมณ์ไปกอบด้วยสติสมัมปชัญญะมีการไข้ควรพิจารณารือภา,าวนาตามที่เราเคยชินให้ติดทรงตัว <c oughs> เคยภาวนาว่าอย่างไรภาวนาว่าอย่างนั้นเป็นจังหวะจะหลับจะดีมากเลยเคยพิจารณาแบบไหนตัดแบบไหนทำต,ต,ตามตามใจชอบให้มันตรงกับการเจริญพระกรรมฐานก็แล้วกัน วิลีลาในการจเจริญพระกรรมฐา,านนี่มีมากสมเด็จพระผู้มีพระพาเจ้าตัดไปเยอะชอบใจจุดไหนทําจุดนั้นตามสมบายใจของเราอันนี้ก็สําหรับทินมิตะก็มีความป้องกันคือว่าอยากฝืนก็แล้วกันเราจะทําเวลาที่มันเพลียยาทําที่เวลาง่วงถ้าเพลียหรือง่วงนอนเลยนอนภาวนาน,นอนพิจรารณาก็ได้ ไม่ใช่ว่าฆราวาสต,ต้องเป็นอดุจวงกายยังมิทายยะกินข้าวเสร็จไปนั่งเข้าป่าหรือไม่ต้องทํามาหากินไม่ใช่อย่างนั้นสมัยพระพุทธเจ้าท่านกอดเขาทํามาหากินกำลังกันเป็นพระอริยเจ้าก่อนเยอะฆราวาสทำตามจังหวะเวลาเวลาจะทํางานทุกอย่างก็เป็นผู้มีสติสมัญญะทำด้วยดีรู้ตัวด้วยดีถ้าาว,ว่าบาังเอิญจิตมันโปร่งเหนื่อยน้อย ก็คิดว่าคนที่ทํางานอย่างนี้อย่างเราปู่ย่าตาย,ยายท่านก็นทามาต้นตระกูลต่างๆท่านก็นทํามาแต่ที่สุดเวลานี้ท่านหลายเหล่านั้นไม่มีตัวแล้วตายไปหมดเราที่ทํางานประเภทนี้ก็จะทำได้โชคราวไม่ช้าก็ต้องตายเช่นเดียวกันอันนี้จัดเป็นมรณานุสถิกรรมฐานเวลาใดถ้าไม่ง่วงละเวลานั้น ต่อไปก็อุตจักกุศจักอารมณ์ฟุ้งนอกรูนอกทางอันนี้มันก็เป็นธรรมดางธรรดาแทนพุทธบริษัทจิตใจของเรานี่มันคบกับอารมณ์ฟุ้งมาแหลนหลแสงกลับและไหลอสงไขยกลับเราเกิดมาแล้วนานแสนนานเท่าไรที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเราก็ไม่สาตว์ก็ในระยะนั้นตั้งแต่เกิดวาระแรกจนทั้งปัจจุบัน จิตของเราครบหาคบค้าสมาคมกับไอตัวฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นการฟุ้งซ่านนี่ต้องค่อยๆระงับจะกระโจนจับทีเดียวให้ทำลายพินาศไปอันนี้ไม่ได้ทำอย่างนี้ถ้าเครียอเกินไปเป็นอัตตะกิมราทนิยคพระพุทธเจ้าทรงตำหนิหวังอยากได้ดีเกินไปเกิเป็นการมรสุขานิการนยิยคพระพุทธเจ้าก็ทรงตำหนิเพราะไม่บรรลุมรรล ต้องค่อยๆทำใจสบายๆผลัดก,กันแพ้ผัดก,กันชนะไ <c> ม <oughs> ่ว่าเราจะถือว่าเราชนะนี่นิวนคืออุทจักกุจะเสมอไปนั่นไม่ได้ส่วนใหญ่อันดับแรกนิวรนจะต้องชนะเราไม่ใช่เราไม่ใช่เราชนะนิวรนเพราะอะไรไหมถ้าภาวนาก็ดีพิจรารณาก็ดี การกำหนดรู้ลมไม่ใจก็ออกก็ดีมันจะทรงตัวอยู่ได้ไม่นานแต่เดี๋ยวจิตใจก็พุ่งสร้างคิดน้อยคิดนี่ไปตามเรื่องตามราวทีนี้เราจะทำยังไงไม่ใหม่ต้องทำตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระจอมไตรว่าอันดับแรกอย่าใช้เวลาให้มากเกินไปใช้เวลาควบคุมในน้อยที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่านับหนึ่งจากการภาวนาแล,ล้วลมหายใจเขาออกก็ได้แล้วก็หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าไปถึงสิบถ้าจิตยังมีการรู้อารมณ์นับประเภทนี้ชีอว่าจิตมีสมาธิหรือว่าถ้าเราภาวนาอยู่ก็ภาวนาแค่สิบ ภาวนาจบหนึ่งขยับนิ้วคราวหนึ่งขยับนิ้วครั้งครั้งหนึ่งถึงสิบใช้ได้ในช่วงสิบนี่เราจะไม่ยอมแพ้อารมณ์จงนิวรเราจะไม่ยอมให้ใจคิดอย่างอื่นเป็นอันขาดถ้าใจคิดนอกรูนอกทางจากที่เราภาวนาและพิจารณาเราจะเริ่มต้นใหม่ให้ถึงสิบทำอย่างนี้ไม่ช้าบรรดาท่านพุทธบริษัทจิตของท่านจะชิน การหักห้ามออทจัจกุกุจจะสามารถจะทรงได้เป็นสักครึ่งชั่วโมงและหนึ่งชั่วโมงหลายชั่วโมงก็ได้ทําให้มันชินแต่เวลาทําจริงๆถ้ามีอารมพุ่งสั้นจดจริงๆให้เลิกเสียอย่าทนถ้าทนน้วมันจะเป็นโรคประสาทปล่อยใจให้สบายๆเที่ยวกล่าวว่าต้องบ้าต้องเครียดตย้องเป็นโรคสมองศาสต้องเครียดเกินไป เร่งรัดเกินไปอย่างนี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าทรงห้ามที่บอกไว้แล้วว่าหนึ่งอติตมฐานโยกถึงขั้นทรมานนิห้ามเจดิคขัดแล้วสองกรรมสุขานิการนิโยกเวลาจะทําอยากได้เกินไปก็ทรงห้ามต้องใช้มัดที่มาปฏิปทาคือสบายสบายพอมมาเริ่มไม่สบายก็เลิกวันเวลาไม่ได้มีเท่านั้น มันเวลามีต่อไปพวากาลังใจดีเริ่มทําใหม่แล้วก็เวลาพักผ่อนก็เป็นกันเคยพักผ่อนนอนเวลาไหนนอนเวลานั้นอย่าให้เดือดเกินไปการทรมานเดือดเกินไปแล้วตื่นเร็วเกินไปกว่าที่เคยเคยปฏิบัติอยู่เป็นผลร้ายเคยนอนเวลาไหนตื่นเวลาไหนนอนเวลานั้นตื่นเวลานั้นแต่ว่าขณะตื่นอยู่ให้จิตมีสติสมัมปชัญญะ คิดไม่ว่าชีวิตของเรานี้มันต้องตายเราจะทรงความดีไม่ยอมให้รมร้ายคือนิวร์ห้าประการเข้ามารบกวนใจเราหลังจากนั้นก็ยามหักข้างกันนองใจนี่ข้อสุดท้ายวิจิกิจฉาองค์สมเด็จรมมรพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าไม่สงสัยในผลของการปฏิบัติคือกุศลกรรมที่เราทำความดีที่เราทำ ในการทำความดีขั้นสมาธิในบรรดาทัานพุทธบริษัทที่สิ่งที่น่าสงสัยเยอะเพราะว่าเปลี่ยนอารมณ์ใจของเราเปลี่ยนแปลงไปทั้งนี้เพราะอะไรพัดเดิมทีเดียวใจเราหมกมุ่นบริกิเลสมันก็ดำมืดไม่มีอะไรสว่างการเจริญพระกรรมฐานทำจิตเป็นสมาธิถ้าระงับนวิวรณ์ห้าค้บทุวนมาไร สามารถตัดความสงสัยขั้นดับสุดท้ายนวิวรห้าขอย้อนอีกครั้งหนึ่งคืนหนึ่งอันดับแรกไม่เพ่งเล็งโลกอภิชาขอโทษอันดับแรกกามฉันทะคือเราไม่ไม่สนใจกับกามคุณกามคุณคือรูปเสียวเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศอันนี้เราเว้นเฉพาะเวลา นี่หาว่าคนมีสามีปัญยาแล้วต้องเลิกกันไม่ใช่อย่างนั้นเฉพาะเวลาที่เราทาสมาธิก็บปิการที่สองความโกรธความเยาะบาดเป็การที่สามความง่วงป็นการที่สี่อารมณ์ฟุ้สั่นป็นการที่ห้า, 4, วา,า 5, ความสงสัยถ้าขณะใดถ้าเราจิตเราละงักติวหน้าเป็การได้ขณะนั้นจิตเป็นฌานคือเป็นปฐมบัญชา็นอันดับแรก อาจจะเป็นชาญสูงยิ่งกว่านั้นก็ได้ฉะนั้นขอบนรดาทแานพุทธบริษัททั้งหลายมีวนห้ารายการคือหนึ่งความสนใจในการมคุณสองความโกรธความเย้บาทสามความง่วงสี่ความฟุ้งซ่านลำคาญห้าความสงสัยสมเด็จพระสมัมารรรมาธรรมพุทธเจ้าทรนตัดว่าทําให้ปัญญาถดถอยถอยหลังไปหรือความดีมันไม่แปรกฏทาชั่วความชั่วมาแทนความดีก็ถอยหลังนี้ไป ที่สมเด็จพระสมณะเจ้าของพระยาวเวชย,ยานวโรรถท่านแปลว่าเป็นคุณชาติกั้นความดีนั่นถูกต้องกั้นแล้วไม่ทรงตัวความดีมันถอยไปด้วยย้ายมีกับใจคขบรรดาท่านพุทธบริษัทแต่มันก็ต้องมีมันมีอยู่บ้างแต่ว่าเวลาที่เราจะใช้กําลังใจมาไห่ให้นิวระงับทันทียามปกติก็มีความรักในระหว่างเพศความไม่พอใจก็มีอยู่ ความง่วงก็ต้องมีอารมณ์ฟุ้งซ่านก็ต้องมีความสงสัยเรื่องราวต่างๆก็ต้องมีแต่ว่าพอจะใช้กําลังความดีของจิตกรนมาจะระงับทันทีความสงสัยนี่เราไม่สงสัยจะพราะผลความดีในด้านกุศลเท่านั้นอย่างนี้จิตจะเป็นฌานสมาบัติทันทีหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระพุทกวันเมื่อกีในย่องเอา พรม,มิหารสี่ไปพูดในกร้าแทงกรรมชันทาสนานเขาโปรดทราบด้ยนะต่อมาก็ให้ทรงพรม,มิหารสี่ตอนนี้นะสำคัญมาก,กอนดาท่านพุทธบริษัทถ้าทุกคนบุคคลใดทรงละนิวณนห้าได้และงับได้แล้วพรม,มิหารสี่ส่งตัวสินของท่านจะบริสุทธิ์เรื่องสินนี้ไม่ต้องห่วงบริสุทธิ์แน่นอนพระใจเยือกยิน สมาธิก็อย่าทรงตัวเรื่องฌานให้ทรงตัวตลอดวันการทรงฌานนี่ไม่ใช่หลับตาปีนะจิตจะทรงฌานแต่สงบสงบอยู่เรื่อยๆต้องการใช้ฌานสมาบัติอะไร,าราใช้ได้ทันที <c oughs> แล้วก่อนเน้นถ้าติดทรงฌานและบรรดาบบธรรมวิษัตถ้าจะฝึกทิพยุขยานก็ดีพุเพนิวาสานุตยานก็ดีเป็นของง่ายมาก <c oughs> พื้นฐานสําคัญอยู่ที่แค่เปลือกเนี่ยเปลือกกับสะเก็ดสองอย่างสําคัญมากถ้าสะเก็ดดีเปลือกดีท่านไม่ต้องห่วงอะไรทั้งหมดเรื่องชาลโลกีหรือว่าการตัดสังโย์เป็นของไม่หนักสำหรับท่านมาคุยกันต่อไปขณิสสององสมเด็จพระจอมใจกล่าวถึงนิ่ัสกล่าวถึงพรม,มิหารสีพรมิหารสี่คือหนึ่งความรัก สองความกรุณาสองเมตตาหนึ่งเมตตาความรักสองกุณาความสงสารสีมุทิตามีจิตอ่อนโยนห้าอุเบคขามีอารมณ์บางเฉยท่านบอกว่าให้แนะนำกรบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านบอกว่าคนทุกคนตื่นขึ้นมาเช้าลืมตาขึ้นมาใหม่ใช้อารมณ์ใจ ทำจิตให้เป็นสุขคิดว่าคนในโลกทั้งหมดและก็สัตว์ในโลกทั้งหมดเราจะเป็นมิตรที่ดีสำหรับเขาเราจะไม่ประกาศตนเป็นเวรเป็นศัตรูกับบุคคลผู้ใด <c oughs> และยังมีกำลังใจในด้านความรักคุณสัตว์ทั้งหมดเสมอที่ตัวเราเองคิดว่าอย่างนี้นะและบริการที่สอง เราจะมีกรุณาความสงสารปรารถนาจะเกื้อกลูลคุณสัตว์ทั้งโลกให้มีความสุขตามกําลังที่เราจะพึงทําได้ไอการทำเนี่ยการสงเคราะห์ไม่ได้หมายว่าให้ของเสมอไปอาจจะเป็นการแนะนําแสดงความยินดีมีความหวังดีก็เป็นการสงเคราะห์อยู่ในใจ <c oughs> อย่างนี้ก็ใช้ได้ ถ้าบริการในสามีมุตุตาจึงกิตไม่อิจฉาทีเสียใครเห <c oughs> ็นคนอื่นได้ดีพอยินดีด้วยแทมแทมจิตใจให้ชุ่มชื่น <c oughs> แล้วก็ข้อสีอบเบขาเมียลมบางเฉย <c oughs> เฉยในการกระทําของบุคคลอื่น <c oughs> เฉยนเฉยในการเคลื่อนไหวทางกายคนเรที่เคลื่อนไป นั่นหมายความว่าถ้าเขาได้ดีเราก็เฉยไม่ฉ้าดิสหยาเขาจิตจิตพอยินดีด้วยแต่ว่าไม่กันก็แล้งถ้าใครเพื่องพรัฒนึกความลำบากไม่ซ้ําเติมให้บากไปยิ่งกว่านั้นถ้าจิตใจพร้อมกับการมีสงสารมีเมตตาหวังจะสงเคราะห์ถ้ามีโอกาส <c oughs> รวมความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทเมื่อทรงสะกิดดีแล้ว อันดับแรกก็หันจะเข้ามาจิตทรงศินคิดกับพรหมหาสีให้ครบถ้วนอย่าลืมนะครับลำ่หับพิสุทธิ์สมณเนร <c oughs> อย่าคิดว่าสินห้ามีไว้เฉพาะฆราวาสหรือกรหบดสิบมีไว้เฉพาะฆราวาสถ้าพระกับเนไม่สามารถจะทรงสินห้าบางข้อไม่สามารถจะทรงกรหบดสิบบางข้อได้นั่นมันเลวจัดนะครับ คือมันเล็วยิ่งกว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกทั้งนี้เพราะอะไรว่าตายจากความเป็นคนไม่ได้กลับมาเกิดในโลกไม่จะเป็นสัตว์ฉันเลวก็มาเกิดไว้ได้ต้องไปเกิดในเ,เวจีมหารกฉ mm. ะนั้นท่านเป็นพระเป็นเนยาทนนงตนก็จงอย่าคิดว่าการบทพระบ,บทเนยเป็นของดีแล้วสำหรับเรา ต้องดูจริยาที่เราประพฤติปฏิบัติว่าขั้นสะเก็ดเราทรงตัวได้ดีแล้วหรือยังธรรมะอันใดที่องค์สมเด็จพระจอมไรอตรทรงตำหนิที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นว่าเป็นอุปกิเลสท,ทั้งหมดทั้งสองตอนที่กล่าวมาอาการอย่างนั้นเรายังฝืนทำอยู่หรือเปล่าถ้าเรายังฝืนปฏิบัติยังทำอยู่ข้อใดข้อหนึ่ง <c oughs> ก็แสดงว่าเราเลวไม่เข้าถึงสกเสกของพระพุทธศาสนาการทรงผ้ากาสาวัอันเป็นธงชัยพระอรหันต์ก็ถือว่าเป็นการปลอมตนทำความช่วยเกิดกับพุทธศาสนาจะถือว่าเป็นกาฝากก็ได้จะถือว่าเป็นสุนัขบ้าเข้ามาอยู่ในฝูงสุนัขดีก็ได้ทำสุนัขดีทั้งหลายให้มัวหมอง ทำสุนักดีทั้งหลายให้เกิดมีความเดือดร้อนและก็ทําลายความดีของพระพุทธศาสนาเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์พุทธเจ้าทรงกล่าวว่าเป็นโลกธรรมใครท่านมียศถาบรรดาศักดิ์ก็อย่าไปติดเตียนท่านเพราะว่ามีผู้ถวาย จัดว่าเป็นความดีส่วนหนึ่งของท่านแต่ว่าท่านติดยศถาบรรดาศักดิ์เกินไปถือว่าเป็นความเลวของท่านเมื่อท่านจะดีหรือท่านจะเลวให้มันเป็นเรื่องของท่านเราก็ไว้ส่วนใดที่เป็นอุปกิเลสอยากเวลามองคนนะอย่ามองเฉพาะเปลือกนอกมองในด้านจริยาแต่ว่าถ้าเ้ามีจริยาดีถูกต้องขั้นสเสก,กก็ดีขั้นเปลือกก็ดี เราพยายามจำเอามาประพฤติปฏิบัติเห็นว่าเขาไปไปชนอุปกเเสเข้าเราก็จำเหมือนกันจำสำหรับละเพื่อเราจานั้นขอบรรดาภิกษุจำเนงทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัท <c oughs> จงรักษากำลังใจทั้งสมเร็การนี้ครบถ้วนขั้นต่อไปขั้นหน้าในขั้นเปลือกคนดี ขอโทษในขั้นกับพี่ก็ดีในขั้นแก่งก็ดีมีความสําคัญกับบรรดาท่านพุทธบริษัทมากและขอท่านหลายจงอย่าลืมว่าตามที่นําเอาธุมริกาสดากล่าวนี้เป็นถ้อยคํำของค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงยืนยันว่าจะถาคตสอนคนอย่างนี้และท่านผู้รับกาสอนได้บรรลุมรคผลสมความที่ตั้งใจ อันนี้อย่าลืมนะครับตอนนี้ไปหวังว่าท่านหลายคงจะไม่เปะปะคงจะไม่ทําอะไรเปะปะเปะปะสร้างความเสียหายหเกิดขึ้นกับตัวใจของตัวเองและบุคคลอื่นและพระพุทธศาสนาสําหรับเรื่องจริยาเดีว,ว่าจะมีความสําคัญอย่าพลิกแปลงคําสอนขององค์สมเด็จรพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องเทวดาก็ดีเรื่องสวรรค์ก็ดีเรื่องพรมก็ดีเรนิพานก็ดีนรกเปรตสุรกายก็ดีมีในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่ามีและทุกเรื่องพระพเจ้าจะเกี่ยวข้องกับพระเทวดาอยู่เสมอฉะนั้นถ้าไปที่ยิงใครก็พูดว่าเทวดาไม่มีเทวดาเป็นลายเสียแล้วก็อย่าไปเชื่อเขาแล่ได้จงเข้าใจว่าท่านพน,นั้น ท่านยังเข้าไม่ถึงสกเสกของพระพุทธศาสนาก็จงอย่าสนใจทรงเวขาวว้อย่าซ้ำเติมกันอย่าไปกล่าวโจดโจทษให้เกิดความเสือเเืียใจจะเลวไปมากกว่านั้นเพราะคนเลวประเภทนั้น <c oughs> เขาไม่มีความรู้สึกตัวเราจะต้องปล่อยเขามีความรู้สึกตัวไปเอง คนเรามีการต้องการอย่างเดียวคือหนึ่งรักษาสกเก็ดให้ทรงตัวรักษาศีลให้ทรงตัวร <c oughs> ะงับติวรห้าให้ระงับได้ทันทีทันใดที่เราต้องการรักษาต้องการระงับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรหมิหารสี